การเตรียมงานของเราใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว
ชัดเจน ทั้งเชียงใหม่ พะเยา แพร่ เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม เกิดแผ่นดิน
นายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่าน ผู้ร่วมจัด กิจกรรมเสวนานี้และรวมทั้งท่านผู้สนับสนุน การจัดในวันนี้ทุกท่าน
แผ่นดินไหวจึงได้ตั้งคณะทำงาน อันประกอบด้วยกรรมการ เก้าร้อย ครั้งนะคะก็เป็นอะไรที่ คนที่อยู่นอกพื้นที่ก็พลอย ตื่นตระหนกนะคะ
นะเวทีเสวนาเรื่องแผ่นดินไหวนะครับว่าไหวหรือไม่ไหวต่างๆนะครับเพื่อต้องการที่จะมา ชี้แจงข้อเท็จจริงนะฮะในสาเหตุของการเกิดกระบวนการเกิดรวมทั้งผลที่จะส่งผลต่อบ้านเรือนต่างๆนะครับรวมทั้งจะแนะนำวิธีการซ่อมแซมการซ่อมสร้างต่างๆด้วยนะครับ ก็มีหลายหน่วยงานฮะที่เข้ามาให้ให้ความร่วมมือในการชี้แจงวันนี้ครับ ครับเอ่อเราก็เชื่อว่าอย่างน้อยกลุ่มพี่น้องประชาชนที่เข้ามาฟังวันนี้ก็จะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องวิธีการปฏิบัติตนในขณะที่เกิดแผ่นดินไหว แล้วก็รู้วิธีการปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆที่ถูกต้องตามหลักวิชาการที่สามารถที่จะรองรับผลกระทบจากแผ่นดินไหวได้ครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจเยอะมากวันนี้นะครับส่งให้กับวิทยากรต่อไปครับ
ครับก็ ความคิดที่จะ ให้ความรู้เกี่ยวกับพี่น้องประชาชนเรื่อง
ค่ะและที่ขาดไม่ได้นะคะอีกหนึ่งอย่างนะคะคือ
ภัยพิบัติจากแผ่นดินไหวนี่ก็เกิดขึ้นในทุกหมู่ทุกเหล่านะครับ
ลักษณะการแตกร้าวของโครงสร้างอาคารที่ไม่ควรเข้าใช้สอยนะคะก็จัดเป็นอาคารประเภทสีแดงค่ะก็จะมีแผ่นประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ
แล้วก็ในโอกาสนี้ก็ทางสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมด้วยองค์กรต่างๆเช่นกระทรวงมหาดไทยและก็ภาคเอกชนก็ได้ ร่วมมือกันในการที่จะ
ยังมีแบบประเมินผลความพึงพอใจด้วยนะครับซึ่งซึ่งกำลังกรอกด้วยนะครับหลังจากที่เรา
ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงราย ถึงเรื่องข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหว
เสร็จการสัมมนาแล้วครับ
เรื่องวิธีการป้องกันแล้วก็วิธีการที่จะเตรียมพร้อม
อันนี้ค่ะสำคัญมากค่ะ คู่มือการรับมือแผ่นดินไหวฉบับย่อนะคะน้องๆนะคะก็ถือว่าน้องๆก็ถือมีความสำคัญนะคะ
ต่างๆ เพราะวันนี้ก็มีวิทยากรที่มาจาก หน่วยงานต่างๆ แล้วก็รวมทั้ง
รู้ตั้งแต่เด็กเลยเผื่อพาคุณแม่วิ่งหนี
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยจากประเทศไต้หวันเนี่ยก็มาร่วมด้วย
อ่าก็คงต้องหลายๆท่านนะคะเมื่อวานนี้เราไปโรงเรียนนะคะก็มีการพาคุณแม่วิ่งหลบเหมือนกันนะคะ
เพราะมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงก็ ร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราอยากทำให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายของเรา
แล้วยังมีนะครับอันนี้เป็นนะครับแผ่นพับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนนักศึกษา
โปสเตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับ ท่านสามารถเอาไปเผยแพร่ได้นะครับว่า
ซึ่งเขาจะได้นำเอาไปพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องเขา
มีอะไรที่ เราควรจะทำและควรจะระวังบ้างนะครับ
ว่าเขาจะป้องกันอย่างไรเมื่อเกิดแผ่นดินไหว
ค่ะและที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะก็เป็น
แล้วก็การเตรียมด้านอาคารสถานที่ต่างๆในการก่อสร้างนั้นในอนาคตควรจะต้องเตรียมอย่างไรบ้าง
เอกสารที่แจกในงานสัมมนาในครั้งนี้ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาเราพบว่าการก่อสร้างนั้นยังไม่เป็นไปตามมาตรฐานเวลาเกิดแผ่นดินไหวขึ้นจึงมี ความวิบัติเกิดขึ้นได้ง่ายการถ้ามีความรู้ก็จะดีขึ้น